สวัสดีค่ะ ขอเปิดไมค์ให้คุณผ่านภพนิดนึงนะคะ ขออนุญาตใส่หน้ากากนะคะ เพราะเราอยู่ใกล้กันนะคะ เอาล่ะ ก็มี flip chart ตรงนี้ไหมคะ ขอ flip chart ได้ไหมคะ อ๋ออยู่นี่ <laughs> โอเคค่ะ ทุกคนคะ เราจะมาเริ่มสกัดจุดแข็งด้วยกันแล้วนะคะ ถามคุณผ่านภพเลยค่ะ ว่า คุณผ่านภพเนี่ย ไปฟังธุรกิจ บริษัทแบบแบบนี้มา แปดสิบเก้า บริษัท
ใช่ครับ
อะไรถึงทำให้เกิดความรู้สึกว่า สนใจในธุรกิจนี้ก่อนค่ะ
ก่อนที่ผมจะเข้าสู่การขายครั้งแรกนะครับก็คือ เอ่อไปสมัคร เป็นตัวแทนฝึกหัดงานของบริษัท เอ ไอ เอ
ค่ะ
ก็ได้ คือสิ่งที่ไม่รู้ ทำไม่ได้ครับ สิ่งที่ไม่รู้ทำไม่ได้ เพราะอะไรก็แล้วแต่มันต้องรู้ก่อน
ค่ะ
มันต้องเห็นก่อนและต้องเข้าใจก่อน
ค่ะ
ผมจะไม่ตัดสินใจเพราะคำแรง เขาเรียกว่าแรง motivate
อ่า
เพราะเป็นคนที่ไม่เชื่อใคร
ข้อแรกไม่เชื่อใคร
เชื่อในสิ่งที่เห็นเชื่อในสิ่งที่ตัวเองได้ทำเท่านั้น
ค่ะ ต่อได้เลยค่ะขออภัยค่ะขอจดโน้ตนิดนึงค่ะ
ครับ โดยพฤติกรรมส่วนตัวนะครับ
ค่ะ
เอ่อคือทุกอย่าง จะทำการใดก็แล้วแต่ถ้าเราไม่รู้จะเลือกว่าเป็นอาชีพไม่ได้
ถ้าไม่รู้จะเรียกว่าเป็นอาชีพไม่ได้ดังนั้น ก็เลยต้องไปรู้ซะ
ครับถึงแปดสิบเก้าบริษัททุกยี่ห้อ
อ
ทุกทั้งไบนารี่ทั้งสองขาสามขาไม่ว่าจะขายตรงชั้นเดียวหรืออะไรก็แล้วแต่
ืม ค่ะ
ก่อนทำประกันชีวิตก็ มีสิบสองบริษัทผมไปหมดทั้งสิบสองบริษัท
โอ้โห คือก่อนจะทำอะไรเป็นคนต้องศึกษาก่อน
ใช่ครับอย่างน้อยหนึ่งปีครับ
เพราะอะไรถึงต้องศึกษาก่อนเพราะว่ากลัวผิดพลาดเพราะว่าอยากจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเพราะอะไรคะ
เพราะ หนึ่งครับจะไม่ตัดสินใจโดยที่ ไม่รู้
ค่ะ อะไรอีกคะ
ทุกอย่างต้องต้องได้เรียนรู้ก่อนได้ฝึกก่อน
ค่ะ
ต้องเชื่อก่อนมีศรัทธาเรื่องนี้ก่อน
อืม
จึงจะตัดสินใจครับ
ค่ะ
ทำไมต้องซูเรียนมีแต่เครื่องประดับ แต่ ทั้งหมดวิเคราะห์มาแล้วแผนการตลาดดีที่สุด
โอ้โห จากแปดสิบเก้าที่ที่ไปที่นี่แผนการตลาดดีที่สุด
ครับ ดีที่สุดครับ
ค่ะ อะไรอีกคะอะไรที่ทำให้เราจะต้องไปตั้ง
ผมผมอยู่งานประกันชีวิตสามบริษัทอยู่ในหน่วยทหาร
แปดสิบเก้าที่
สิบสองผู้บังคับกองพัน
อือหือ
ได้เรียนรู้กับภาวะผู้นำมาครับผมเองผมถูกสร้างมาว่าผมต้องเป็นผู้นำเมื่อเป็นผู้นำจะต้องนำพาทีมงานไปให้ได้
ค่ะ
ถ้าจะเชิญใครมาสักคนหนึ่ง แล้วก็เป็นข้าราชการเหมือนเราผิดพลาดเราก็ผิด ไม่ต้องการผิดต่อไป คือทำแล้วให้มันจบเลย
คือถ้าผิดเขาผิดครั้งเดียว
ใช่ครับ
เรียนรู้จากมันเราผิดให้จบ
ครับ แล้วก็มั่นใจในสุเรียนเพราะอะไรครับทั้งๆที่มีแต่เครื่องประดับเครื่องทองคำ
อืม
ผมเลือกคน
เลือกคน
ครับวันนั้นเลือกไม่รู้จักท่านประธานแต่ มีภาพสไลด์ออกมา
ค่ะ
ท่านอยู่ในภาพท่าลักษณะ ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
อย่างนี้ครับ
เหมือนมากค่ะท่านคะ
เก้ามกราคมสี่สิบ
อือหือ
นำพาสุเรียน ข้ามด่านสะเดามาจากมาเลเซีย ตั้ง บริษัทแปดคูหาที่ตำบลคลองหงส์อำเภอหาดใหญ่ผมเป็นคนละเอียดในเรื่องวิเคราะห์บริษัทด้วยครับ
ชอบวิเคราะห์บริษัท
ทุกอย่างครับ ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็วิเคราะห์แนวคิด แนว
ค่ะ
แน่มาก ไอ เอ็ม เอฟ ยังสามารถเอาเครื่องประดับมาแล้วก็มาตั้งบริษัทข้ามชาติด้วย
อือหือ
ผมวิเคราะห์ละเอียดเยอะครับผมก็เลย ใช่ ผมอยู่ผู้นำมาเยอะ ผมก็ยังไม่เคยเห็น วิธีคิดแบบนี้แล้วก็เห็น แบบนี้เลย
คือเห็นว่าแม้กระทั่งวิกฤตอย่าง ไอ เอ็ม เอฟ
ครับ
ที่ทุกๆคนเนี่ยโดนเรื่องราวกันระนาวเลย แต่ท่านยังเอาเครื่องประดับเข้ามาขายได้
ใช่ครับ
แล้วผ่านมาได้ในยุคนั้น
ดูวิสัยทัศน์ผู้นำแล้วดูวิสัยทัศน์หลายเรื่องครับที่ผมวิเคราะห์ผมไปหลายบริษัทแต่ไม่เคยเห็น
ค่ะ อืม
ประธานบริษัทเลย
อือหือ
แม้แต่งานประกันชีวิตเลย
อ่า
ครับ
ไปฟังมาหลายที่แต่ไม่เคยเห็นประธานบริษัทที่ไหนอ่ะ
ครับยังไม่ได้ศึกษาประวัติก็ยังไม่ยังไม่ได้เลย
ค่ะ
ครับ ผมเขาก็มีความรู้สึกว่าแปดสิบเก้าบริษัทก็สมควรเพียงพอแล้วที่จะต้องจบที่นี่
อือหือ
ครับทั้งๆที่แต่เครื่องประดับ
ค่ะ
ก็ นี่นี่คือจุดที่ที่ผมที่ผมมีนะครับเพราะว่าผมจะไม่ทำในสิ่งที่ผมไม่รู้และผมไม่ได้พิสูจน์
ค่ะ
ผมเป็นนักพิสูจน์
โอเค เป็นนักพิสูจน์โอเคอันนี้คือก่อนที่จะมาทำแล้วก็ทำไมถึงเลือก
ครับ ครับ
ทีนี้พอเลือกแล้วเนี่ย ใช้เวลาสามปีในการที่จะประสบความสำเร็จอยากจะรู้
ผมไม่ได้ตัดสินใจสมัคร ผมไม่ได้ตัดสินใจทำแต่ผมตัดสินใจสำเร็จเลยครับ
ค่ะ อ้าว สุดยอด ตัดสินใจสำเร็จเลย
เพราะผมเลือกมาเยอะมาก
อื
ครับ
ม
บริษัท เอ ก็เยอะ ฟังหลายครั้ง
ค่ะ
ฝึกด้วยครับ
ดังนั้น พอตัดสินใจสำเร็จแล้วทีนี้สิ่งที่อยากจะให้แชร์กับทุกๆท่านคือว่า พี่เริ่มจากอะไร แล้วพี่ตามสิ่งนั้นด้วยอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่
ครับธุรกิจใช้คนเป็นทุน
ค่ะ
ใช้ชีวิตเป็นเดิมพัน
ค่ะ
เพราะใช้คนเป็นทุน ธุรกิจชีวิตคือธุรกิจสร้างมนุษย์หลายชั้น
อือหือ
เขาเรียกว่า Network Marketing มนุษย์หลายชั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องคนผมถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ของชีวิต ภารกิจก็คือภารกิจชีวิตเมื่อสร้างธุรกิจชีวิตมันก็ต้องภารกิจของเราก็คือภารกิจต้องนำพาชีวิตที่เขาต้องการสำเร็จนั้นไปสู่เป้าหมายตามที่เขาปรารถนาเช่นเดียวกันครับ
คิดแบบผู้นำ คิดแบบผู้นำมาก ไม่ได้รู้สึกว่าเดี๋ยวฉันจะรวย แต่ฉันต้องพาคนไปรวยกับฉันด้วย เห็นไหมคะว่าวิธีการคิดเป็นการคิดแบบไม่ใช่คนเดียว แค่เริ่มก็คิดเป็นทีมแล้ว ทั้งๆที่ยังไม่ได้มีทีมนะคะ แต่ความคิดแล้วก็ทัศนคติคือทีม แล้วยังไงต่อคะ
ครับอะไรมนุษย์ทุกคนที่เกิดมาผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าอะไรที่คนเรียนรู้ได้ผมก็ย่อมเรียนรู้ได้อะไรที่คนฝึกได้ผมก็ย่อมเป็นคนฝึกได้อะไรที่คนสอนได้ผมก็เป็นคนสอนได้
อืม
อะไรที่คนพัฒนาได้ผมก็เชื่อมั่นว่าผมพัฒนาได้
ค่ะ
ถ้าพัฒนาได้ผมก็เชื่อว่าผมต้องสำเร็จได้
โอ้
แน่นอน
ถ้าพัฒนาได้ก็ต้องสำเร็จได้
ครับเพียงแต่ว่าเราถูกพัฒนาแล้วเราจะลงมือกระทำไหมเท่านั้นเองสำคัญที่สุดคือการกระทำเนี่ยครับ
ค่ะ พี่คิดว่าทักษะที่พี่ใช้ในการพาทีมให้ประสบความสำเร็จ พี่
จริงใจ
อืม
ฝึกฝน
ค่ะ
อดทนอดกลั้น
โอ้
แบ่งปันประสบการณ์ครับ
โอเค จึงจริงใจฝึกฝน อดทนอดกลั้น แบ่งปันประสบการณ์
ใช่ครับ
สุดยอด
คือเสียสละนั่นแหละครับ
ค่ะ เสียสละยังไงพี่ลองแบบเอาสถานการณ์ง่ายๆ ว่าเราเสียสละยังไงกับทีมเรา เราพูดอะไรกับเขา เราทำอะไรกับเขาคะ
ครับ ทุกอย่างต้องเล่า
อืม
เล่าด้วยความจริงใจ
ค่ะ
เขาบอกว่าตรงตรง เจาะใจ ครับตรงตรงแล้วเจาะใจก็เล่าความจริงวันนี้
ยกตัวอย่างได้ไหมคะอยากรู้
ครับได้ครับ
กรณีศึกษาเผื่อใครจะเอาไปใช้บ้าง
ครับ เหมือนวันนี้ครับ ท่านคิดว่าท่านจะเดินทางต่อ เพราะเราอยู่กันมาสองปีเสร็จแล้วกับโรคนี้ใช่ไหมครับ กับโรคนี้ที่เราไม่เคยคาดคิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็อยากจะบอกทุกท่านว่าเราจะเดินกันต่อใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะอยู่ในแบบไหนไม่ว่าจะอยู่ในอาการใดวันนี้เมื่อในเมื่อท่าน ประธานก็บอกเราว่าเราจะเริ่มต้นกันใหม่หมื่นลี้มีก้าวแรกใช่ไหมครับ ผมมั่นใจแล้วว่าทุกคน สามารถที่จะสำเร็จได้อย่างยิ่งใหญ่ เพราะเราใหญ่จริงๆไม่มีสำนักงานใหญ่ที่ไหนโตขนาดนี้ ไม่มีบริษัทไหนใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหมครับ ผมเชื่อว่าแรงบันดาลใจทุกคนมีหมด แต่วันนี้ขาดกำลัง ขาดกำลังขาดพลังชีวิตหรือขาดพลังงานเท่านั้นเอง
ค่ะ
ไม่มีอะไรในโลกนี้ภายใต้เพดานฟ้านี้ผมเชื่อว่ามนุษย์ทำไม่ได้ถ้าต้องการ ใช่ไหมครับ ปรารถนาสิ่งใดประสงค์สิ่งใดจะได้สิ่งนั้นผมเชื่ออย่างนี้ แล้วก็เชื่อมาตลอดชีวิต ผมไม่มีโปรแกรมล้มเหลว นอกจากล้มเลิกความตั้งใจ ผมไม่เคยแพ้ภัยตัวเอง เพราะผมไม่มีภัย มีความตายเท่านั้นที่จะทำร้ายผมได้ ผมเชื่ออย่างนั้น เรื่องนี้ยังมีอยู่ในใจตลอด
อ่าดังนั้นเนี่ยเมื่อสักครู่นี้ทุกคนจำวงจรแห่งความปังได้ไหมคะ ทีมงานช่วยกลับไปที่วงจรแห่งความปังได้ไหมคะ เพราะตอนนี้คือใช้ pointer ไม่ได้นะคะ อยากจะให้ทุกคนกลับไปดูว่าเขาเริ่มที่ความเชื่อ เมื่อสักครู่นี้พลังที่สัมผัสได้ทั้งหมดเนี่ยเป็นพลังแห่งความเชื่อ ยิ่งมีความเชื่อมากก็ยิ่งนำมาซึ่งศักยภาพ ยิ่งมีศักยภาพเขาก็ลงมือทำพอลงมือทำก็เห็นผลลัพธ์ แล้วก็เกิดวงจรนี้ขึ้น นี่คือสิ่งที่ได้เห็นจากการฟังคุณผ่านภพ ทีนี้เนี่ยอยากจะสอบถามมาปนคิดว่าทุกๆการทำธุรกิจ หรือไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณต้องเจอกับปัญหา ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดที่คุณผ่านภพเคยเจอมา แล้วคุณผ่านภพผ่านมันมาได้ยังไงคะ
ผมไม่เชื่อว่าปัญหาไหนแก้ไม่ได้
ค่ะ
ทุกปัญหาแก้ได้แต่คนที่จะยอมแก้กับเราเขายอมเราไหม
อือหือ
ถ้าเขาไม่ยอมเพราะผมไม่แก้ปัญหาผมแก้ปัญหาทางขึ้นสูงไม่ใช่แก้ปัญหาลงนรก
ค่ะ ใช่ค่ะ ต่อได้เลยค่ะ ทุกปัญหาแก้ได้
ครับสิ่งหนึ่งก็อยากจะบอกทุกท่านว่าเรื่องสำคัญที่สุดนะครับผมทำอยู่แปดเรื่อง เรื่องที่หนึ่งคือดูตัวเองให้ออกให้เห็นตัวเองก่อนให้รู้ตัวเองก่อนแล้วให้เข้าใจตัวเองก่อนแล้วก็บอกตัวเองให้ได้บอกนี่คือความคิดอะครับเราคิดในทางบวกเราคิดในทางสร้างสรรค์เราไม่ได้คิดทางที่มันไม่ดียังไงก็ต้องบอกตัวเองอย่างนี้อะไรที่มันเป็นไปได้เราก็บอกมันเป็นไปได้ถ้าเราเราคิดว่ามันเป็นไปได้ใช่ไหมครับบอกตัวเองให้ได้ขายตัวเองให้เป็น
ค่ะ
วาจานี่แหละครับ อยากได้อะไรเราก็ต้องเล่า
ขออภัยนะคะ ขอเบรกตรงนี้ บอกตัวเองให้ได้ ขายตัวเองให้เป็น หมายความว่าถ้าเกิดเราดูในวงจรนี้ คือการสร้างความเชื่อนะคะ ขายความเชื่อนี้ให้ตัวเอง บอกตัวเองก่อน เราต้องเชื่อก่อน ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เห็นตัวเองอยู่ตลอดว่าการที่เราทำงานนี้อาชีพนี้ มันเป็นงานที่ถูกต้องตามกฎหมายไหมมันผิดกฎหมายไหม
อืม
ไม่ผิดใช่ไหมครับ
ไม่ผิดค่ะ
ก็ มันถูกต้องแล้วก็ไม่เอาเปรียบเพื่อนมนุษย์ใช่ไหมครับไม่ได้ทำผิดเพื่อนมนุษย์นะครับ
ใช่ค่ะ ไม่ผิด
ครับ
เลย
ปลอดความคิดอกุศลบริษัทที่เราทำเลี้ยงชีพอยู่ไม่ต้องไปบอกว่าบริษัทนั้นบริษัทบอกตรงๆไปเลย ว่าเราทำอาชีพอะไรบริษัทอะไรมันเป็นอาชีพที่ไม่ได้เลี่ยงกฎหมายเป็นอาชีพที่ถูกกฎหมายเต็มๆใช่ไหมครับ
สุจริตถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ต้องอาคติกับอาชีพตัวเอง นี่คือคือสิ่งที่ผมมีนะครับ
ค่ะ
ผมก็จะเล่าให้ทีมงานฟังอย่างนี้
อ่าทีนี้เมื่อสักครู่นี้ที่บอลฟังคุณผ่านภพพูดเนี่ย
ครับ
บอกว่าเวลาแก้ปัญหาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าคนเขาจะแก้ปัญหาไปกับเราไหม สังเกตนะคะ พี่เขาไม่ได้พูดถึงตัวปัญหาเลยนะคะ พูดถึงคนที่จะไปกับเขา อีกครั้งหนึ่งเราเห็นทักษะของทีมนะคะ แทนที่จะบอกว่า อ๋อมีปัญหาก็จะดูว่าปัญหาคืออะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ซึ่งพี่เขาอาจจะคิดก็ได้ แต่สิ่งแรกที่เข้ามาในหัว สิ่งแรกที่ตอบ คือจะมองว่าคนพร้อมจะแก้ปัญหาไปกับเราหรือเปล่า
ใช่ครับเพราะว่าทุกคนมีปัญหาหมดเลย
อืม
แต่ปัญหานั้นเขาบอกว่าปัญหามีไว้แก้
ค่ะ
กุญแจมีไว้ไข
อืม
ใจก็มีไว้ข่มอารมณ์ก็มีไว้ดับ
ค่ะ
กายก็มีไว้ระงับเราต้องแก้ปัญหาด้วยสองอย่างครับผมจะแก้ปัญหาด้วยหนึ่ง อารมณ์กับเหตุผล
อารมณ์กับเหตุผล อืม
ถ้าใช้อารมณ์ต้องต้องเครียดแน่ๆครับ
ค่ะ
ต้องแสดงอารมณ์และเหตุผล กายกับใจต้องเสมอกันครับ
กายกับใจต้องเสมอกัน หมายความว่ายังไงคะ ขยายความได้ไหมคะคุณผ่านภพ
กายกับใจต้องเสมอกันหมายถึงว่ากายคือ action ใจก็คือ
อืม
acting ให้มันสื่อสารด้วยอารมณ์ด้วยกันทั้งกายและใจ
อ๋อ เวลาที่เราจะสื่อสารนะคะ action acting โอ้โห อันนี้เหมือนเหมือนเวลาบอล train คนพูดในที่สาธารณะนะคะ ก็คือว่าความคิดอารมณ์และสิ่งที่พูดเนี่ยมันต้องตรงกัน เพราะว่าเมื่อไรก็แล้วแต่ที่ความคิดอารมณ์คำพูดตรงกัน มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าพลัง เมื่อสักครู่นี้สังเกตตอนที่พี่เขาแบบ กำลังขึ้นนะคะ เข้าใจไหมคะกำลังขึ้นว่าเนี่ยผมเชื่อว่าผมทำได้เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือพลัง อ่า ดังนั้นกายใจต้องตรงกัน
ครับ ก่อนจะทำอย่างนั้นได้นะครับ ลองวางความคิดไว้ตรงกลางก่อน
ค่ะ
แล้วก็วางหัวใจไว้ตรงกลาง แล้วก็วางอารมณ์ไว้ตรงกลาง แล้วเราจะไม่มีซ้ายขวาหน้าหลัง เราไม่มีซ้ายขวาหน้าหลังไม่โต่งไม่หย่อนไม่ยาน ครับ
ผู้บริหารที่แท้จริง นะคะทำทุกอย่างจาก center ทำทุกอย่างจากความตรงกลางจากความถูกต้องค่ะ
แล้วก็อยู่ยังไงก็ได้ ไม่ไม่ต้องไปเดือดร้อนใครอยู่กับใครก็ได้
ค่ะ
ครับก็ผมทำอย่างนี้ของผมมา
อ่าดังนั้นนะคะเราจะสังเกตปอนมั่นใจว่าวันนี้ทุกทุกท่านที่จะขึ้นมาบนเวทีเนี่ยจะได้มาแชร์ทักษะจุดแข็งของตัวเองวันนี้เนี่ยที่คุณผ่านพบขึ้นมาเนี่ยนะคะ
ครับ
ปอนได้เห็น จุดแข็งหลายๆเรื่องนะคะที่พี่เขาใช้แต่ที่ปอนสังเกตเห็นชัดที่สุดเลยก็คือเรื่องของ ความสนใจ ในคน
ใช่ครับ ผมไม่เคยนำด้วยคำว่าธุรกิจ
อ่า
ผมนำคำว่าคนคือ สินทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก
ว้าวดังนั้นทุกทุกคนคะ เราทุกคนคือคนค่ะดังนั้นเรานี่แหละคือสินทรัพย์ของตัวเองเรามีหนึ่งแล้วนะอย่าบอกว่าเราไม่มีอะไรนะเราเริ่มที่เราก่อนเราคือสินทรัพย์ของเราแล้วหนึ่ง
ครับหาซื้อด้วยเงินไม่ได้ครับเพราะนี่คือ เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่สามารถซื้อด้วยเงินได้ครับนี่คือบุคคลสำคัญที่สุดที่ได้เกิดมาเป็นคนถือว่าดวงดีโชคดีวาสนาดีที่สุดในโลก
ค่ะ โอ้โห สุดยอดค่ะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อสักครู่นี้ที่ปอนได้พยายามสกัด เอาทักษะจุดแข็งมาเดี๋ยวเราจะได้มาพูดคุยกันนะคะตอนนี้ต้องขอขอบคุณคุณผ่านภพทัพศรีลาก่อนที่จะลงไปค่ะอยากจะฝากอะไรบอกไว้กับเพื่อนๆชาวซูเรียนไหมคะ
ครับ เราคงไม่มีอะไรที่เล่ากันมากเพราะเราอยู่ด้วยกันพอสมควร อยากจะรู้ที่แท้จริงก็คือมันไม่มีอะไรในโลกหรอกครับ ที่มนุษย์ทำไม่ได้ผมเชื่อเลยว่าวันนี้ไม่ว่าจะแก่จะหนุ่มจะสาวมันอยู่ที่ใจของเราเท่านั้น มนุษย์เกิดมาทุกคน ไม่ว่าจะเป็นกายเป็นใจวิญญาณนะครับ กายเหมือนกัน วิญญาณก็มีเหมือนกันความรู้สึกอารมณ์ก็มีเหมือนกัน แต่ เราต่างกันตรงไหนครับเราเหมือนบุคคลคนเดียวไม่เกี่ยวกับเพศหญิงและชายเลย แต่เราต่างกันอยู่ที่ แนวคิดวิธีคิดเท่านั้นครับ จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จอยู่ที่ตรงนี้อย่างเดียวเลยครับ
โอเคขอบคุณมากค่ะขอบพระคุณค่ะคุณผ่านภพทัพศรีลานะคะ
ขอบคุณครับ
อีกหนึ่งตัวที่พูดเนี่ยนะคะแต่จริงๆแล้วทักษะที่ปอนใช้มากที่สุดเลยคือทักษะการฟัง นะคะแล้วปอนมั่นใจค่ะว่าการตั้งใจฟังเนี่ย เป็นเหมือนของขวัญให้กับคนที่อยู่ต่อหน้าของคุณนะคะแล้วเมื่อเราตั้งใจฟังเราจะรู้ความต้องการของเขาค่ะ นะคะสิ่งหนึ่งซึ่งเมื่อสักครู่นี้ขออนุญาตที่ จดยึกยือนะคะภาษาไทยบ้างภาษาอังกฤษบ้างเดี๋ยวจะมาแตกให้ฟังนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเมื่อสักครู่นี้ เรามาสกัดเคล็ดลับความสำเร็จของคุณผ่านภพกันนะคะ เขาบอกว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยที่เขาไปมาตั้งแปดสิบเก้าแบรนด์มาแล้วเนี่ยเพราะว่าเขาจะไม่ทำในสิ่งที่เขาไม่รู้ ดังนั้นเขาต้องรู้จริงในสิ่งที่เขากำลังจะทำก่อนนะคะนั่นคือข้อแรก แล้วผมเป็นคนเชื่อในตัวของผมเองมากนะคะแล้วก็เลือกตัดสินใจเลือกแล้วไอ้คำว่าเลือกเนี่ยไม่ใช่เลือกบริษัทนี้นะคะ เลือกที่จะสำเร็จเขาใช้คำนี้เห็นไหมคะเลือกที่จะสำเร็จนั่นคือตัดสินใจแล้วแล้วตัดสินใจแบบ ไม่ใช่ร้อยอะแต่เป็นล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่าไปดูมาหมดทุกที่แล้วคือก่อนจะสมัครตอนเป็นคนขายประกันก็ไปดูมาทุกแบรนด์แล้วถึงจะเลือก พอจะมาธุรกิจขายตรงก็ไปดูมาทุกแบรนด์แล้วถึงจะเลือกดังนั้นหมายความว่าก่อนที่เขาจะทำอะไรเขาต้องรู้จักสิ่งนั้นดีมากๆแล้วพอเขารู้แบบร้อยล้านเปอร์เซ็นต์แล้วเขามั่นใจว่าสิ่งที่เขาเลือกคือสิ่งที่ดีที่สุด นะคะเราจะเห็นได้ว่าสิ่งที่พี่เขาพูดเมื่อสักครู่นี้ในฐานะโค้ชพัฒนาจุดแข็งตีออกมาว่ามันคือจุดแข็งที่มีชื่อว่า ผู้ มี ทิศทางในตัวเอง หมายความว่า เกิดมาแล้วเนี่ยก็คือจะมีเหมือนกับมีเข็มทิศในตัวค่ะ ถ้าเลือกที่จะไปทางไหนแล้วนะ ยากมากที่ใครจะเปลี่ยนแปลง เพราะว่าอยู่ๆเขาไม่ได้เลือกตามอารมณ์เขาเลือกเพราะเขาไปมาแล้วแปดสิบเก้าแบรนด์ค่ะ นะคะดังนั้นเนี่ยข้อแรกนี่คือสิ่งที่ปอนสังเกตเห็นในคุณผ่านภพนะคะ ข้อที่สอง เขาบอกเขาเลือกคนอ่า ไปมากี่บริษัทบริษัทไม่เห็นเคยเห็นท่านประธานมาเปิดเผยตัวมาแสดงตัวมาให้รู้จักเรื่องราวของเขานะคะดูว่า ท่านประธานเนี่ยทำอะไรมาบ้างศึกษาคนจะเห็นได้ว่าตลอดการสัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเนี่ยนะคะพี่เขาจะพูดถึงแต่เรื่องคนคนแล้วก็คน ยังไม่ได้พูดคำว่าขายเลยสักคำนะคะ ขอเสียง <laughs> ขอเสียงให้กับคนนะคะทักษะคนจริงๆนะคะทีนี้เนี่ยสิ่งที่บอลเห็นก็คือ อีกหนึ่งทักษะทักษะนี้เรียกว่า command คือทักษะของความเป็นผู้นำ ในสามสิบสี่ทักษะทั้งหมดที่แกหลอบทำออกมาเนี่ย ทักษะ command เป็นทักษะที่หายากอีกทักษะหนึ่งสังเกตนะคะเวลาเราวิ่งเล่นเด็กๆเนี่ยเราเห็นเด็กๆวิ่งเล่นในโรงเรียนตามสนามเนี่ยนะคะ จะมีเด็กคนหนึ่งที่วิ่งนำเพื่อนน่ะแล้วเพื่อนวิ่งตาม เด็กคนนั้นนะมีความไปได้เป็นไปได้ว่าจะมีทักษะที่มีชื่อว่า command เพราะอะไรเพราะเขาเป็นคนต้องการให้เกิดระเบียบขึ้นในความยุ่งเหยิง ดังนั้นเมื่อคนคนนี้ไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ จะเกิด ความชัดเจนขึ้น แล้วเวลาไปไหนก็แล้วแต่เขาอยากเอาคนไปด้วยอ่ะ ดังนั้นพอเขาพูดนะคะว่า สิ่งที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จก็คือเรื่องคน แล้วพอถามว่ามีปัญหาแก้ปัญหายังไงก็ต้องดูซิว่าคนอยากจะแก้ไปกับเราไหมมีแต่เรื่องคนทั้งนั้นเลยนะคะเลือกก็เลือกเพราะคนทำก็ทำเพราะคนแก้ปัญหาก็แก้ปัญหาเพราะคนอีกครั้งนะคะวันนี้ที่เราจะมาอยู่ด้วยกันเนี่ยเราจะดูว่าแต่ละท่านเนี่ยมีทักษะที่ไม่เหมือนกันอย่างไรแต่ทุกท่านประสบความสำเร็จได้เช่นกัน